เฮ้ เฮ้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  ครับพี่น้องครับ10 นิ้วอันปุ๊บอันคลูคีรีของเสิร์ชครับผมครับ เดี๋ยวส้มบรรยากาศแบบธรรมชาติครับพี่น้องวิถีชีวิตของภูมิปัญญาที่บ้านเฮาการหาอยู่หากินหาปูหาปลาแบบธรรมชาติที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเรียงรายอยู่ตอนนี้นั่นก็คือเขาเรียกว่าแพสะดุ้งหรือว่าแพยักษ์ครับในส่วนนี้เพิ่นกำลังเตรียมแพนะครับเตรียมแพที่จะตึกปลานะครับปลาใหญ่พี่น้องก็จะได้เห็นปลาใหญ่ครับเห็นปลาข้าวเดี๋ยวสิเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวสิพาไปครับ มุดน้ำก็มาตีโถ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  คุณอะเขาเรียกปลายี่สกไทยครับพี่น้องครับปลายี่สกไทยก็มีนะครับดูตัวครับเห็นไหมไอ้หาอยู่หากินหมานอยู่บ่
พอได้พอกินอยู่ก็เรื่อยๆวาย
มักแต่บ่สิเบ็ดนี่ ฮะ
<laughs> เมียด่ายังบ่ฟังเนาะ <laughs> เมียบอกตื่นหนึ่งเข่าบ่ตื่นเนาะบอกมื้อไปตกปลาเด้อไว้ตื่นตี 4ยังวะ
คันว่าเมียดานี่บ่ย่านสมหาตกป่าได้เลยนี่เบิ่งออกอยู่ว่าตัวแม่ตัวผู้
เบิ่งบ่ออก
เออคันเป็นตัวผู้มันสิดินดีแน่นอนนึงเนาะ
<laughs>
เฮ็ดหยังแซ่บกว่าปลาโจครับ
ปลาโจกลาบกับเพิ่นเอือบหนึ่ง
ลาบกระแซบเอือบหนึ่งกระแซบ อันนี้เขาเรียกว่าลูกมันว่าสัน ลูกได้เนี่ยครับซูแม่มันสิซ้ำไหนนะครับล่องเรือมาหารัก สัก สักยังเกาะ ฮะ โอ้สักคนบ่เอาไหมสัน ล่องเรือมาหารัก สักคน อันนี้เขาเรียกว่าปลา โจกลาบกระแซบต้มกระแซบหนึ่งกระแซบฮัลโหลฮัลโหล ครับ ผมมองเห็นมีอะไรบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้น อยู่ริมฝั่ง คอยดูครับว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะครับพี่น้อง ตามผมมา สดชื่นจังเลย อยากแซ่อยู่นี่เบิดมือเบิดคืนเด้ อยู่นี่เป็นวิธีการหาปูหาปลาแบบธรรมชาติแล้วแต่เข้าเจ้าสิหาครับมีหลากหลายครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นบังลั่นบังจันมองตึกแห มุดยิ่งป่า มุดยิ่งป่าบ่ธรรมดาเด้ใส่หน้ากากลงไปมุดยิ่งปลาตองเอาปืนยิงป่าใต้น้ำเก่งขนาดเข้าเจ้านี่ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาเป็นวิชาการทำมาหากินของพี่น้องไทยตำบลท่าศาสตร์เก่งหากินหมาน อีกแค่นึงครับเบิ่งกระดุงยักษ์เพิ่นกำลังยกอยู่ตอนนี้ครับเบิ่งสิได้ป่าบ่พี่น้อง โอ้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 ปลาใหญ่โอ้ถูกครับปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับ เป็นจังไดบ้างครับพาพี่น้องเยี่ยมชมวิถีชีวิตแบบธรรมชาติ วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำสงคราม ลุ่มน้ำทุ่งหนองผือ การหาอยู่หากินแบบธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแพสะดุ้งแพยักษ์แพกระเดือง หรือวิธีหากินนะครับของชาวบ้านแถวนี้ ขอบพระคุณเรือครับมื้อนี้ซึ่งอภินันทนาการจากทางด้านทีมงานครูตุ้มนะครับพร้อมพี่น้องจากท่าสะอาดให้ความอนุเคราะห์เรือหางยาวเรือพายในการถ่ายทำแต่ตอนนี้ตัวข้าพเจ้าเองเปียกแล้วสิได้ไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ่อนก่อนไปก่อนเด้อ ไป